ตอนนี้เราอยู่ในช่อง The Really นะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงของ The Really พาเข้าครัวค่ะ มาดูกันค่ะนี่แม่ครัวของเราค่ะ
แม่ครัวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นี่ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะ
เดี๋ยวจะขึ้น อินสตาแกรมมาให้ตรงนี้นะคะ
ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ อันนี้คือแม่ครัวใหญ่นะคะ
แม่ครัวใหญ่
เดี๋ยวเราเอา
วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้ยังไม่รู้เมนูอะไรเราจะทำแบบ อ๋อมีย่างเนยแน่นอนค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะย่างกันยังไงนะคะเรามาดูกันค่ะ
ล้างไหมอ่ะ
ตอนนี้คือเราต้องล้างก่อนป่ะแต่ว่า
ใช่เพราะมันสกปรก
มึง เดี๋ยวมึงมันจะเปียกว่าเอานี้ออก นี่ตำมั่วซั่วนะคะนี่ครัวมั่วซั่ว ขออนุญาตนะคะ ไม่รวมกันนะมันต้มเหลือวะ
เอาน้ำ
มันมีได้แค่น้ำนี่แหละต้ม
ก็ต้มได้
นะอย่าไปทำตามนะครับมันไม่ดีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะน้ำประปาเขาฆ่าเชื้อมาแล้ว
อ่ะเปิดค่ะ
ไม่ได้ไปฆ่าเชื้อมันต้องต้มก่อนค่ะ
เข้าสู่ช่วงทำลายข้าวของ โนมัติเหรอ
ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ไหมอ่ะแม่อย่าไปแกะของเขาออกมา
มึงโอ้ชิบหายแล้วกู
ตอนนี้ทำลายครัวเขาไปแล้วค่ะ
ไม่ขึ้นฝั่งนี้ว่ะ
ไม่ มันต้องมีสิ
มึงมันต้องอย่างนี้
มีแขกรับเชิญมาแล้วค่ะตอนนี้เอาถ้วย เอาจาน
เอาเปลือกออกอย่างเดียวใช่ไหม
แล้วถ้าเราเอาหัวออกมันจะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่ไหม
หมดหมูไม่เอาไม่หมดหมูแล้วนะ
มีกะละมังไหมอ่ะ
ไม่มีกะละมังค่ะตอนนี้มีแค่นี้นะคะ คนนี้คนหิวนะคะกินไปแล้วค่ะ
กินของแกเอากี่ตัว
ล้างหรอ
แล้วก็
แกะโซดาให้ด้วย ของเราไม่ต้องปอกเนาะ ที่เหลือจะปอกไหม
ยิ้มเลยค่ะ จริงจังเกอร์แม่ครัวจริงจังเกอร์ตอนนี้คือแม่ครัวก็หิวแล้วนะคะ
ใส่ไมโครเวฟใช่ไหม แล้วเราเอาอันไหนใส่ไมโครเวฟวะ
ต้นระวังนะ กลัว
ถือไว้เลยถือไว้เลย
ถ่ายวิดีโอตอนนี้เปิดขวดได้นะ
สุดยอดฮะ ผู้ชายไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะ
แค่ฟองออกมาเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นี่สิคะ
ปิด
อ๋อรู้แล้ว
แต่บางอันมันยังไม่อ้าเลยนะ
มันก็สุกแล้วแก เอา
มีมีดเลยเหรอ
ตักเลย
ไม่เป็นไร
ฉันคงตัดยากมากๆเลยแน่เลย
ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะเวฟข้าวกันค่ะซื้อข้าวมา กี่ถุงคะคุณเจน
5 ถุงค่ะ
5 ถุงเลยเหรอคะ
ใช่9 คนไง
มีข้าวอะไรบ้างเอ่ย
มีข้าวสวย แล้วก็ข้าวหอมมะลิผสมข้าวไรเบอรี่ เดี๋ยวเราจะมาแกะใส่ถ้วยกันก่อนใช่ไหม
เอาอะไร
เอาถ้วยค่ะ
เอาจานปะ
เอาถ้วยเอาถ้วย
ส่วนสูงไม่ถึง
ส่วนสูงไม่ถึงค่ะ เพื่อนต้องหยิบให้นะ
ที่จริงความสูงตรงนี้ก็มาตรฐานนะ ไปถึงที่วาง
เราเป็นไซส์ผู้หญิงตัวเล็กนะคะ เล็กนี่ไม่ใช่เล็กอะไรนะคะ เล็กเตี้ยค่ะ
กูเป็นผู้ชายเลยเหรอกูทำงาน
ทำอะไรอ่ะเมย์ อ๋อนั่นคือเป็นโต๊ะกินข้าวเราใช่ไหม
ไหนอ่ะมาฝั่งนี้เดี๋ยว
ทำข้าว
แล้ว มีย่างเนย
นี่กินแต่ผักมึงต้องนอนนะกินแต่ผัก
ไม่ลวกเหรอ
เยอะแต่กินผัก
เอาลวกไหม เอาลวกก็ได้
มันจะได้แบบว่า
ทุกคนยังวุ่นวายอยู่นะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ รสชาติจะเป็นยังไงหรือเราจะกินได้ไหม
แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บหรือเปล่าวะ แซ่บหรือเปล่าวะ
อันนี้ของอิงน้องทำอะไรเวฟ
เดี๋ยวเราจะทำนี่ลวกแล้วก็ใส่น้ำยำ
อ๋อลวกใช่ไหม
หยิบถังขยะ
มีบางส่วนก็จะเอามาย่างเนย
เอาแกเปิดอีกตัวนึง
เจ้าถังขยะ
อันนี้เอาไว้ลวก
นี่มีช่วยอยู่นี่
แซ่บข้าวไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
อีกนานรอก่อนเลย เดี๋ยวพอมันเสร็จมันก็ได้
อิงอันนี้ใส่เกลือแล้วก็ใส่ไมโครเวฟเหรอ
ใช่ไหม
อิงจะทำแบบนั้นใช่ไหม
มันอบเกลือใช่ไหมล่ะ
ใช่เอาแบบนั้นก็ได้
ใส่ในกระทะ
มันจะสุกไหม
แล้วอันไหนย่างเนย ย่างเนยต้องใช้กระทะแห้งไหม
อันนี้ไหม
ใช่ต้องใช้กระทะแห้ง
เดี๋ยวก็เอาคั่วในนี้เลยไหม
เออใส่นั่นแหละ
มันเพราะมันยาก
เราจะมาลองชิมนะคะ
ตัดไปทั้งสองอันแล้วอ่ะ
เจน
เดี๋ยวช่วยกันล้างด้วยนะคะ
เจน ชิมดู
ปลาร้าไม่กิน
เจนไม่กินปลาร้าไหมชิมดู
เหมือนกันนะ
เหมือนกันเหรอ
อุ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
แจ็คจะชิมด้วยเหรอแจ็คกินปลาร้าปะ
ของอิงลวกก่อนใช่ปะปิดอันนี้ก่อนดิ
ใช่ใช่เดี๋ยวลวกของเรา
ข้าวปากเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เสร็จแล้วมาเรียก
ได้หนึ่งคนเข้าห้องน้ำไปแล้วค่ะไปนอนรอในห้องน้ำแล้วค่ะ
ทำไมหายใจไม่ออก
ติ้ง
มาแล้วข้าวสุกแล้ว
มันบันทึกว่า
โอเคโอเค
อยู่แล้วมันต้องบันทึก
ข้าวได้แล้วนะคะทุกคน
ได้ไหมร้อนร้อนนะ
ไม่มีถุงมือไม่เอาก็ต้องมีให้แหละ
ไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่เห็นร้อนเลย
อ๋อหยิบเลย
ข้าวก็ไม่ร้อนนะ
แสดงว่ายังไม่ได้เลยแสดงว่าเป็นก้อนอยู่เลย
ข้าว
ทำไมไม่เขานึ่งมาให้เมื่อกี้ ไม่เขาเวฟมาให้อ่ะ
แต่น้ำแข็ง
โลตัสไง
แต่น้ำแข็งมันเริ่มหาย
โอ้ข้าวโลตัส
เฮ้ยเราต้องเวฟอีก
แรงกว่านี้อีก
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
7เมื่อกี้7งั้นเราเอาเป็นไฟสูง
ไฟแรงปานกลางก็พอ
แล้วก็เป็น
7เลยเหรอเมื่อกี้กี่นาทีแล้ววะ
แล้วมันยังไม่สุกเลยอ่ะ มันไม่ไหม้หรอ
คือ Really จริง
ตั้งใจมาก
ๆทำอะไรไม่ทำอะไร
ตั้งใจมากเวอร์
กุ้งกูจะได้กินอุ้ยกุ้งแก้ผ้าเหรอ
ถ้วยยังมีอยู่ถ้วยยังไม่
ไม่ต้องแย่งกัน
อีกครั้งหนึ่ง
วิดีโอเต็มหมดแล้วตอนนี้
รองรับอาหาร
ไม่รู้ใช้ได้สักตันหรือเปล่า
แช่ตู้เย็นก่อนนะ
ไม่แช่แล้ว
แม่ครัวหัวป่าของเรานะครับ
แม่ครัวหัว
คนมั่วหมดแล้วตอนนี้
ไม่ใช่แม่ครัวหัวยุ่ง
อีกอันเป็นอะไรอีกเอาไปใส่ในนู้นได้แล้ว ไหนอันไหนเอาใส่ต้ม
อะไร
อันนี้ใส่ถ้วยนี้นะของเรา
เดี๋ยวตั้งพักให้น้ำมันออก
ลวกแล้วยังอีก
อันนี้เราเตรียมน้ำยำปลาร้ารอรับ
อยากเข้ากล้องเลยอยากเข้ากล้องเลย
ช่วงครูอ้นขอระบาย
ไม่อยากดังเดี๋ยวเด็กดูอีก
ครั้งนี้หนักกว่าเดิมนะ
แบบ
กูทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอทำไมกูเปิดตัวไม่ได้
ตั้งแต่คลิปมากูโดนล้อทั้งวัน
ดีแค่ไหนแล้วเด็กก็ไม่เอามาล้อกูอ้นตกลงวัวหรือควาย
ใช่ล้อไม่ใช่ไม่ล้อ มันล้อตรงนั้นเลย ที่เราอ่านภาษาอังกฤษนะ
อีทำไมอันนี้มันไม่ติดแล้ววะ
ไม่ได้สอนนี่ ทำเนียนสอนต่อ
เล่นดูแบบไม่แบบไปตบ
มันพูดทั้งวันนี้
แกข้าวสุกหรือยัง
สุกรอบที่3แล้ว
วุ่นวายกับข้าวมาก
ร้อนแล้วควันขึ้นเลย
ร้อนนะ
ไม่ใช่
แล้วก็ไม่มีถุงมือให้
ไม่ใช่ควันข้าวด้วย
เอาเช็ดชู่
เหรอ
ควันไมโครเวฟแล้วเราก็
กัน
ไม่โอ้ย
เอออันเนี้ยสุกแล้ว
เราต้องเอาช้อนไปกดดู
ร้อนมีกระเบื้องไง
ได้ไหมเอา
มา
ไม่เช็ดชู่
แจ็คจะให้เราถือของร้อนเหรอ
แกลวกอีกหรือเปล่าผักจะลวกอีกไหม
พอแล้วก่อน
พอแล้วอุ้ย
อะไรวะพอแล้วก่อน
พอก่อนแล้ว
สุกไหม
พอก่อนแล้วพอแล้วก่อน
สุกแล้ว
สุกแล้ว ต้องลองจิ้มดูอ่ะ
มีอันนี้อีกเออต้องเอาช้อนมาค่ะ ลอง
โอเคโอเคได้
วุ่นวายชิบหาย
นี่เลยใช่ไหม
แล้วได้แล้ว
ลองจิ้มดูข้างในอ่ะ
นี่นะคะผักลวก
อันนี้หมดแล้วยังมีแค่สองถ้วยนี้ใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้เราเข้าไปตั้งก่อน
แกแล้วว่าแกเสื้อกินกุ้งแล้ว
เสื้อมันหิว
เสื้อกูไง
เจ๊อย่าเพิ่งเอา
ทุกคนคะมีเสื้อเมื่อวานด้วยอ่ะ
อย่าพูดแบบนี้
แกแล้วว่ามันได้แล้วเว้ย
ได้แล้วใช่ไหม
แก
ยกเลยไหม
เอาน้ำออกก่อนแล้วก็ใส่มาทีละตัวใส่มาทีละตัว
ยกเลยครับยกเลย แกต้องเอาน้ำลวกใส่ไปด้วยนะเว้ย
แกแต่ว่าหนวดมันยาวมากเลยเว้ย
แต่ว่าแกน่าจะ
มันไม่ได้ตัดไง
มันมีกรรไกรนะ
แล้วก็หัวหลุดด้วยแก
ปัญหาก็คือ
เป็นกุ้งกระสือเหรอ
น้องกลายเป็นจุ้งกระสือแล้วนะ
ใครก็ได้ช่วยเอาน้ำที่มันลวกหม้อเปล่าๆไปทิ้งหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้เหรอ
คุณเรียกว่าผัวมัวสัว
เจ๊ก
หายไปไหนแล้ววะอ๋อ
โอเค
เอา
อันนี้ใส่เนยลงไปได้ปะ
ใส่เนยไหมฮะ
รู้ว่าน้ำเปล่าอยู่ตรงติ๊กนะ
เนยอยู่ไหนฮะเนย
อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนู
เปิดไหม
ยำปลาร้า
เปิดไม่เป็นเสียเวลา
กุ้งสด สดนี่ไม่ใช่สดแบบดิบนะคะสดคือกุ้งสดๆจากทะเลเลยค่ะ
หน้าหรือกุ้งครับ
หน้าสดแล้วเหรอ
หน้าก็สดค่ะ
ต้องไปแต่งหน้าใหม่แล้วนะเนี่ย
เสื้อก็สดเห็นไหม
ตอนนี้เนยอยู่ไหนเนย
เนยอยู่นี่
เนยอยู่ไหน
ใส่ไปแล้วร้อนแล้ว
อันนี้ใส่เกลือใช่แต่พอวางบนโต๊ะแล้วมันก็ดูดีนะ
ใช่ปะ แล้วก็ใส่ ในไมโครเวฟใช่ไหม
เนยช่วยแกะเนยหน่อย ช่วยแกะเนยหน่อย
ไม่ต้องรุนขนาดนั้นมี
ไม่ได้มันร้อนแล้ว
กี่อันนะ
หลายอันอยู่นะ
ใส่ไปแล้วนะ
ใส่เลย มันต้อง
แก
มันไม่ลงอ่ะก็ต้องเอาช้อนมา
มันต้องใช้ช้อนแคะ
ใส่
แต่ว่าเราเพิ่งเคยเห็นเมย์เข้าครัวนี่แหละ
เออปกติก็คือไม่เลยใช่ไหม
แล้วก็นี่
แจ็คแจ็ค
จริงๆแล้วเราต้องน็อกน้ำแข็งอีกรอบนึง
แจ็คช่วยหน่อยดิ
นั่นแหละมันแบบนี้มันไม่ทันแล้ว
โดยการ
อุ้ยหอมมือ
แล้วเหมือนที่จะเต็มแล้ว
นี่ของเรา
มือคือแบบมืออยู่กันมั่วมาก
มือยังไงอะ
มึงไปแย่งเมย์ทำทำไม
หรือว่าอยู่
นี่เราควรจะปิดอันนี้ก่อนเว้ย
เออเราบอก
เออแล้วมัน
เกม
สลับกันยังไงวะสองอันนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่
นู่นยังติดอยู่เลย
เดี๋ยวมันจะติดเองมันเหมือนมันตัดไป8 นาทีมันตัดไปแล้วมันก็ติดมาใหม่อ่ะ
อ๋อ ตอนนี้แม่ครัวเริ่มชำนาญแล้วนะคะเพราะว่าเริ่มรู้แล้วค่ะว่าครัวทำยังไง
อืม ร้อน
แน่นอนเมนูนี้ของใคร
หอมเลย
ของเรา
เมื่อกี้อินกดเบอร์ไหนวะ
ด้วย
เออของเกด้วยของเกด้วย
เบอร์
ได้อ้นเนื่องจากอ้นเป็นคนที่สนับสนุนในการ
เวฟแล้วเนี่ยเวฟแล้วเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วขอช้อนขอช้อนขอจานหน่อยขอจาน
แล้ว
เวฟข้าวอยู่เมื่อกี้
จานตรงนี้
ขอจานหนูก็รีบเหลือเกิน
อิงกำลังเอาให้
ต้องกี่นาที
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
ใช่เวฟกุ้งมันกี่นาทีวะ
ทิชชู่หน่อยขอทิชชู่หน่อย
ทิชชู่หน่อยทิชชู่
ทิชชู่หน่อย
ทิชชู่
อบเกลือไงมันต้องซาวเกลือแล้วก็
มันจะไหม้แล้ว
เดี๋ยวดิจานยังไม่ได้เลย
มากเลยแต่ว่า
แน่นอนเมนูของฉันเอง
ระวังมือเราด้วยนะ
รู้แล้วช้อนเล็กหน่อยอ๋อนี่ไงช้อนเล็ก
เออเอาช้อนเล็กมาหน่อย
เอาแบบนี้ดีกว่าบีบแล้วใส่ไว้ข้างนอกแล้วเอาไปปรุงใหม่
อ๋อค่อยปรุง
สุกแล้วสุกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหมแกเอาอันนี้ไปใส่เลย
จานจานจาน
แม่เมื่อ
ข้าวสุกแล้ว
เออ
แกกดเบอร์ไหน
อะไรกดเบอร์ไหน
เอาอะที่เวฟไปอะ
7 นาที
ก็ลองกดดู7 นาทีมันได้ไหม
น่าจะไม่ได้เพราะกุ้ง
นอกจากจะเป็นคลิปหัวหินทุลักทุเลแล้ว ยังเป็น
หรือว่าเรา
ครัว Really ทุลักทุเลด้วยนั่นเองค่ะ
ไม่ค่อย
กำลังจะทำกุ้งอีกแบบนึงนะครับ
มันต้องร้อนมากแน่เลย
อันนี้ข้าวกล้อง
อันนี้ใบเบอร์รี่
อ๋อเมื่อกี้เขา
เมื่อกี้ข้าวสวย
เมื่อกี้ไม่ได้เข้ากล้องเมื่อกี้นอกกล้อง
ทาน
เพลง
โกร
ขอบคุณสำหรับการตบมุกของทุกคนในวันนี้นะคะ
เอา
ได้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้พริกนะคะ
ตอนนี้ก็
แขกรับเชิญเจนของเรานะคะจัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาไปเกาอะไรนะคะ ไปถึงเกาหัวเกาตาเกาอะไรอย่างเงี้ย
เล่นอะไรคะ
เราบอกเฉยๆมันแซ่บ
นี่กุ้งของคน
ไม่ใช่กุ้งของเรากับอ้นเพราะว่าเรากับอ้นเป็นคนตั้งมือนี้
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ใช่
น่ากินไหม
โอเคได้
ไม่ความจริงเราเป็นคนคิดแต่ว่าอ้นเป็นคนสนับสนุนเฉยๆนะ
สนับสนุน
หอมมากเลยค่ะทุกคน
ปิดได้แล้วค่ะตอนนี้นะคะคุณมันจะเมนูนี้นะคะ
แล้วก็น้ำมันเอาน้ำเนยราดอีกทีเลย
ได้ฮะ
เอาอีกเหรอ
แล้วเดี๋ยว
มันจะมันไหมอะ
กลัวแล้วนะกลัวแล้วนะ
มีแบบสะดุ้งแรงมาก
พอจะเสร็จแล้วก็กลัวแล้วนะ
นี่จานมือนี้กี่บาทเอ่ย
เป็นมะเร็งแน่
เก็บไว้ก่อน
เราจะปรุงรสอะไรไหม
ไม่ต้องราดเลย
มันจะมันไหมอะ
เราว่าใช้ได้อยู่เลย
ใช้ช้อนไหมอะ
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่เป็นไรพวกนี้ไม่กลัวอ้วนอยู่แล้วใช่ไหม
มาขนาดนี้แล้วลักษณะอาหารขนาดนี้แล้วกลัวอ้วน
จริงๆอ่ะมีคนทำไหม
อะไรคะ
นี่คือหน้าตาอาหารที่ได้ของมื้อนี้นะคะ อันนี้คือเมนู ยำปลาร้า กุ้งสด ส่วนนี้เป็นหอยแครงค่ะ หอยแครงลวก ส่วนอันนี้ก็คือ กุ้งผัดเนยนะคะ มีน้ำจิ้มของเรา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
เดินดีๆ
ข้าวกล้องผสมข้าวไรเบอรี่แล้วก็ข้าวเปล่า ตอนนี้เรารออะไรคะคุณเจน
รอเก้าอี้ค่ะ
รอเก้าอี้ค่ะ กับกุ้งอบเกลือ
รอกุ้งอบเกลืออยู่นั่นเอง
เรามีข้าวไหม
อ๋อ มันติดกับไอ้นี้อ่ะ หนวดมันอ่ะ อร่อย
ก็ตักไป
อร่อยนะ ได้สับอะไร
ได้ไหมวะ
หมุนเลย
เดี๋ยว
A few moments later.
ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะคนนี้จะแกะกุ้งให้เรากินค่ะ ดูค่ะ เมนูนี้ทำเองล้วน อร่อยเวอร์
ไหม
อุ้ยเจ๊ตัว